สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายที่เคารพรักที่เก่านะครับเด้อ วันนี้ก็มาพบพ้อกันประมาณห้าโมงครับ โอ้ไอ้ปลาช่อนล้างรถไอ้ บอสโจเสร็จแล้วมาล้างรถลุงตู่ต่อได้ <laughs> ก็สุดยอดเลยวะทีแรกลุงตู่ว่าจะได้ล้างแล้วไอ้ปลาช่อนล้างให้เลยเนี่ย
สองคันเลย
สุดยอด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  เกือบหาโมงนะครับนี่สี่พักกันให้กับเขาวกับน้ำกินกันไปเลยครับโอ้ยผ่านไปอัน อันงานได้เลยนะครับไปงานกัน ข้าวเช้าเนี่ยไม่ได้กินกัน คุณละครับขับรถไปจนฮอดมองจะได้กินข้าวเช้านะครับ
สอบเที่ยง
สวัสดีครับวันนี้คนเลี้ยงสร้างมาเฮ็ดกับข้าวสู้กินได้ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนะครับ
สุพระยามเช้าสาย
อันนี้เกลืองนะครับนี่เกลือง
ๆกะเลียงกะเลียง
เรียงน้อยไม่น้อยไปนั่งตรงนั้นมันจะได้เห็นสองคนไปนั่งมองนั่นน่ะมันจะได้เห็นสองคน ไป เอาขันออก <laughs> โอ้มันคือได้เห็นคลิป อัน ไอ้คนเลี้ยงสร้างไป กินอาหารอลังการได้ว่าเต็มโต๊ะเนี่ยว่าย้ำอีกย้ำอีกย้ำอีกน้อยย้ำอีก
ครับไปไป ไปกินตำเสดิร์ดกับบอสมาครับ
อยู่ไสล่ะครับ
ไม่ใช่แต่ตั้มเสด็จ
อยู่อ่าขอนแก่น
โอ้แม่นร้านคุกฟุกกันบ่
ครับร้านครูฟุกครับผม
โอ้โอ้โอ้
ได้เลยปะนี่
โอ้ละ ร้านนั้นสุดยอดไปไม่ผิดหวังแล้วนะแซ่บไปเรื่อยนะ
ครับโอ้เสดิร์ดจริงๆคำแรกแตะไปว่าเสดิร์ดเลย
เออ วันนี้จะทำอะไรกินครับวันนี้ครับ
ตอนนี้แกงเผ็ดเนื้อครับผม
เนื้ออะไรครับเนี่ย
อ่าเนื้อเนื้อวัวนี่วันนี้
เนื้อวัวบอกแกงเผ็ดเนื้อวัว
ครับใช่ไหมนี่
โอ้
ดูแล้วใช่นะ
ใครไปตลาดนะครับ
วันนี้น้อยไปตลาด
บอกโอ้
วันนี้น้องน้อยไปตลาด
แกงเผ็ดใส่มะเขือบอกครับ
ครับ
ป้าเขาเศร้าเฮ้า
ข้าวเช้าครับผมข้าวเช้า
เพื่อจะได้กินในเที่ยงพอดี
ครับ
เฮ็ดเป็นน้ำเขาจะมาน้อย
เป็น
เออ
นี่ดิอันเป็นเยอะ
หันหันยังแหละนะ
อันบักเขีย
มันมาเคลียร์
มาครับมาครับใครอยากทานด้วยกันเรียนเชิญครับผม
อืม อ่า วันนี้วันที่วันที่สิบนะครับเนาะวันที่สิบวันพุธเนาะ
ครับ ครับ
อ่าวันพุธ อ่าเดือน
วันนี้เดือนพฤศจิกายน
พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันนี้พักแรมนะครับเด้อพักแรม
อืมพักเรียนอยู่เฮียน
พักแรมอยู่บ้านครับนะครับหยุดสามวันสี่สิบเอ็ดสิบสอง วันที่สิบสามเดินทางวันที่สิบสามเดินทางต่อที่ไหนครับ
เอ่ออยู่สุรินทร์
สุรินทร์ที่ไหนศรีสะเกษไม่ใช่เหรอครับว่าเออ
ศรีสะเกษ
ศรีเกษ
ศรีสะเกษศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
บ้านยังนี่ล่ะ
บ้านพี่โทนบ้านอะไรจังหวัดอะไรนะ
บ้านผมก็ศรีสะเกษเหมือนกันครับ
ไกลไหมครับจากที่แสดงเนี่ย
จากนี่ไปใช่ไหมครับ
ไม่จากที่แสดงที่เราจะแสดงไปบ้านถูกไหม
ก็ประมาณหลายกิโลอยู่สี่สิบห้าสิบโลอยู่
อยู่คนละอำเภอกันเนาะ
ครับคนละอำเภอกันประมาณโอ้หลายหลายโลอยู่ถ้าถ้าถ้ามันต้องดูสถานที่ที่แสดงก่อนครับว่ากี่กิโล
โอ้ เออ
ถ้าไปถึงสถานที่ที่แสดงก็เราก็จะกะระยะประมาณได้ครับ
โอ้ ไปได้เมื่อคืนนี่หนาวบ่เมื่อคืนนี่
โอ้เมื่อคืนหนาวหนาว
คือเห็นเปิดพัดลมอยู่ไหม
หนาวปุ๊บตื่นพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็ปิดพัดลมทิ้งเลย
<laughs> ลุกขึ้นมาเยี่ยวโอ้อากาศหนาวมันยังเปิดพัดลมห่มผ้าใช่เลย
เปิดพัดลมแล้วห่มผ้านอนหลับอร่อยครับ
<laughs> แน่นอนนะ
โอ้
เอาดูสักเพลงดูดิสักเพลงดูดิ
อ่าสักเพลงหนึ่งก่อนเรียกน้ำย่อยยามเช้า
อ่า เรียกกันด้วยน้ำเช้า
<laughs> หอบใจโซโซ
<laughs> เออ
มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
น่าคืออะไร
การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย
น่าน่า
ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที
โอ้
เอ้ย
เฮ็ดหันพร้อมร้องเพลงพร้อมหมด
คนกิ้งลูกยาวๆอยู่วะนี่
ระวังเด้ระวังบาดมือ
เสียงดีบ่ หือหนาว
เดี๋ยวนะ
หนาว ลูก
โอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายทอดสดเนาะ มันยังได้พี่น้องจะฟังเพลงหยังนี่ขอเข้ามานะถ่ายทอดสดอาจจะ
คนกิ้งลูกยาวๆอยู่
อืม
บ่ได้ไปกินเรื่องหนาวหยังหยังหนาวเด้ปวดขี้
ว่าคนจริงมันก็ยากว่ะ
<laughs>
โอ้คือใส่มะเขือลายใส่น้อยใส่มันดีได้บ่
เออ
โอ้กินจะเคลื่อน
เออแซ่บเด้แซ่บเกียนี่แซ่บ
เอา จบแล้วบ่เพลงเมื่อกี้กำลังม่วนแหม
อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ
เออ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
อืม
สานต่องานเต็มที่
มาดคนกิ้งลูก
บ่มีเขินครับ
อยู่ก็ร่มเย็น
ร้องอย่างเดียว
ขาดคน เอออะไรนะนะลืมเนื้อเลยเกือบหันมือมือเจ้าของ <laughs> อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งกะงามตามหา เจดีย์
เจไปยังเจ
เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบ
แต่รัด
ต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง
สวัสดีพี่น้อง
โอ้คนกิ้งลูก
บ่มีบ่มีอายเด้อเด้อว่าร้องปุ๊บร้องปั๊บเลยครับแม่นเป็นลุงตู่จะเขินเลยนะเพลงหยังเพลงหยังเขินกว่าสิได้ร้องอันนี้แล้วบอกว่า
ไม่
เอาลองเพลงสักพักขึ้นทันทีเลยมันสุดยอดดี
คนกิ้งลูกเหงาเหงาอยู่บัดนี้
เป็นศิลปินในการร้องเพลงดี
เอา เสียงดีบ่
บ่
เสียงก็ดี
ปวดขี้
เป็นยัง
<laughs> เอาไผ่พงศธรได้บ่ไผ่พงศธร
ไผ่พงศธร
คือบ่เสียง
คือบ่โดไผ่พงศธร
หรือว่าได้แต่มนต์แคน เสียง ไผ่พงศธรจากเพลงดู
ไผ่พงศธร
อืม
นี่ยังไง
โอ้ยโน เอาโลดเด้อเด้อลาเอาที่สบายใจ
โอ้ย
คันสิไปน้ำเขาบ่ว่าหยังดอกทางอาย ฮักแปรตายคิดน้ำเจ้า สิอดเอาดอกทางพี่แน่นอน ถ้าเขาดีกว่าอาย ก็คงห้ามจะบ่ฟัง โอ้ยเด้นะ โอ้ยน้อ โอ้ร้องครั้งแรกด้วยเพลงนี้
เออ
<laughs> จำเข้ามาครับจำเข้ามา
อืมความจำดีเนาะโอ้ย
เอาที่เธอสบายใจ
จำใครมาจำใคร
คือร้องเป็นแท้ว่ะ
จำพระเอกวัดมา
อย่างเงี้ยจะไปร้องคาราโอเกะกับลุงตู่แต่ลุงตู่ไม่กล้าร้องนำแล้วอายแล้วเดี๋ยว
<laughs>
โอ้ยได้การแล้วสิ
เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง พี่ไม่มีสิทธิ์ ที่จะคิดกักขังเมื่อมีความหวังข้างหน้าถ้าดีก็ไป
เอาแม่แดนเซอร์น้อยเต้นไปน้อยแดนเซอร์ลูกแม่เออ
ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า
เอาให้มันเข้าจังหวะได้ไหมเนาะ
ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม
เกลือเอ้ย
เอาโลดลาเอาที่สบายใจ
โอ้เต้นมาเป็น ยิ้ว
ไปสาไปน้องลาเจ้าจงไปดี
เฮ้เฮ้
เมื่ออยู่ด้วยกันมันทรมาน
เช เช
บ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกข์ทั้งปี
เฮ้เฮ้
เอาซบตาจังเลยนะครับ
ไอ้ยอมหลีกทางเปิดใจให้เธอเต็มที่แต่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมานาน
โอ้คือดิสิ
บ่ต้องย่านพี่ขวางทางดอกนา
ฮึบ
บ่ต้องย่านพี่ขวางทางดอกนาคันคิดว่าไปแล้วดีกว่านี้ทางอายก็สวงใจบ่อยากให้ละทนอยู่เป็นทุกข์ถ้าเจ้ามีความสุขบ่ว่าเลยทางอาย
เฮ้
อืม คือเอาเดี๋ยวจะฟาซ้อยจะฟาซ้อย เอาเอาเอาเพลงนี้มันจบกันจะไหมฮะเบิ้งกล้องเบิ้งกล้องในร่องนี่นี่
อันจำเนื้อได้แค่นี้ครับ
แค่นี้โอ้ยกำลังในอารมณ์จบจ้อยไหม คือได้เสียงโอ้หากินได้ดีได้เนาะ
ครับ
โอ
พอ
้
ไปเปิดหมวกคืออยู่
เอ้า แตะก้อนนั่นแตะก้อนเนี่ยไปเลี้ยงช้างเหมือนยังไงครับ
<laughs> โอ้แต่ก่อนกันเลี้ยงเลี้ยงอยู่บ่ได้เลี้ยงช้าง เลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่อยู่บ้านนี่แหละ <laughs>
บ่เอาไปฝึกร้องเพลงได้จังไหนคือได้มาเสียงดีจังซี่
อ่าอ่าเมื่อเมื่อก่อนนี่ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นศิลปินงานเลี้ยงธรรมดาทั่วไปครับ
หรือว่า ไม่ไม่ไอ้ก่อนก่อนจะได้ร้องเพลงไหมตอนตอนเด็กๆก็ร้องอยู่บ่
ตอนตอนเด็กๆก็คือชอบชอบเสียงเพลงอยู่แล้วครับ
ได้ร้องไหมตอนครูให้ออกไปร้องเพลงได้ร้องเพลงไหมเนี่ย
ก็ร้องอยู่หน้าชั้นห้องเรียนครับ ก็ไปร้องอยู่หน้าชั้นห้องเรียนก็เลยแบบ
อ๋อ
ชอบมาแต่นั้นครับผมมาก็
ตอนนั้นตอนนั้นที่ครูให้ร้องร้องเพลงอะไรชอบเพลงอะไรช่วงนั้นช่วงที่เป็นเด็กๆนักเรียนเนี่ย
ตอนนั้นจะเป็นเพลงของเอ่อเกษมคมสัน
โอ
จดหมายฉบับสุดท้ายอย่างนี้ครับ
้ ตอนเด็กๆกันนะ
ตอนเด็กๆแล้วก็เพลงของยิ่งยงบ้างครับ
โอ
ยิ่ง้ยงก็จะเป็นเพลงของอาจารย์ยิ่งยงก็จะเป็นเพลงอะไรสมัยเก่าๆของ หนุ่มสุรินทร์รักสาวสุราษฎร์
โอ้
หนุ่มสุรินทร์รักสาวสุราษฎร์
แล้วไอ้เวลาเขาประกวดร้องเพลงได้ประกวดไหม
ไปไปบางที่ ไปประกวดครับผมแต่เขาไม่ให้ประกวด
เหตุผล
ตอนตอนอยู่โรงเรียนนี่คือเหตุผลก็คือเขาเขาเอา
หน้าตาไม่ดี
เขาเอาชั้น เขาเอาเป็นชั้นคือป ถ้าสมมุติว่าเขาเอาปสามแต่ปสี่จะไปประกวดไม่ได้ครับก็เลยไปสมัครแต่ว่าเขา
อ๋อ
ไม่ให้ผ่านเกณฑ์
แล้วช่วงออกโรงเรียนมาได้ไปประกวดร้องเพลงไหม
ก็มีบ้างบางครั้งครับที่มีโอกาส เอาแบบสนุกสนุกครับ
ไม่ได้มีรางวงรางวัลอะไรบ่
ก็มีอยู่ครับรางวัลก็จะเป็นสบู่บ้าง
โอ้ เออ
<laughs> สบู่
แล้วไอ้ได้เวลาไปร้องเพลงเป็นจริงเป็นจังไปร้องที่ไหนนะครับเนี่ย
เอ่อที่เวก็จะมีเวทีตอนนั้นก็คือ อยากร้องมากก็ไปหารับไปหาถามวงเขาไปสมัครกับวงเขาครับ
อ่า อ่า
ก็เลย ได้ได้ไปบ้างไม่ได้ไปบ้างครับบางทีถ้าเขาเอานักร้องเยอะก็ได้ไป
โอ
เขาเอานักร้องน้อยก็ไม่ได้ไปครับ
้ เออ
ก็เลย ก็เลยบางครั้งก็ต้องทำใจครับเป็นคนที่หน้าตาไม่ดี <laughs>
แล้วอันร้องเพลงเวลาไปร้องเพลงนี่เขาฟังเสียงเพลงแล้วเขาโอเคแล้วแล้วทำไมได้มาได้มาทำตลกเนี่ยใครไปแนะนำให้แสดงตลกเนี่ย
ก็คือ พี่พี่วิทูลเขาบอกว่า เอ่อ มี มีมีวงหมอลำอะไรประมาณนี้ถ้าไปอยู่กับวงหมอลำนี่ไปไหมครับผมก็เลยตอนนั้นก็คือไม่มีงานไม่รู้จะทำอะไรก็คืออยู่บ้านก็ทำงานแบบ
อืม
ทำงานทั่วไปทำงานสวนทำงานรับจ้างทั่วไปครับ
เออ
ก็บอกว่ามีถ้ามีงานทำก็ไปไปได้ครับทำได้
เขาแสดงว่าไม่เคยแสดงตลกมาก่อนมาเลย
ไม่เคยเลยครับผม
โอ้ผม
ไม่
ลุงตู่ก็เลยคิดว่าเคยเป็นตลกแล้วก็ร้องเพลงนู่นมา
ไม่เคยเลย โอ้ไม่ไม่เคยเลยครับ
เคยแต่ร้องแต่เพลงแต่ตลกไม่เคยแสดง
ครับผม
โอ้
ตลกนี่ไม่เคยแสดงมาก่อนเลย
สอนอะไรได้ปะนี่
เออเออ ไม่ที่ซ่อนเพราะว่าประวัติความเป็นมาคือเสียงดีจังซี่แต่นะ
โอ้
เออเออเออ
ยคนกิ้งคนกิ้งลูก
โอ้มีคนแนะนำมาก็เลยมาได้มานี่เนาะเอ้าเมื่อนี้ก็โอเคนะครับเนาะ
หนาว
ครับเนื้อหั่นเสร็จแล้วครับอ่า
เดี๋ยวเสร็จ เนื้อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องปรุงเครื่องอะไรก็เรียบร้อยมาแล้ว
เออบักเกียกันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวไอ้
แล้ว
เหลือกระชาย
ผู้ใดจะเป็นคนเฮ็ดแล้วบัดนี้เอ้าขอบคุณขอบคุณพี่
ไอ้บาท
ช้างคนเลี้ยงช้างนะครับเด้อที่มาให้สีสันบรรยากาศ
ครับผม
ในการทำกับข้าวสู่กินมื้อนี้ครับเอาสำหรับคลิปนี้กับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบิ่งแล้วมนแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับเอ้าสั่งลาจะหน่อยนะครับภาษาภาษาเขมรนะนะภาษาอะไรนะ
ครับผมฮะขอบคุณออกุลมากๆครับผมฮะจุกราแมวบองประโอนครูกเนียแซมไซคุณอาโคเนียวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับผมฮะจุงกราออกุลบาย
คร
เอัอขอบคุณค่ะบ๊ายบายวะ
บสบายดีพี่น้อง ไปแล้วครับ